สวัสดีครับ ครับ ครับ ครับครับขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือครับ ครับครับ ครับครับ ครับครับเงียบก่อนครับ ครับครับขอพูดอะไรก่อนครับ ครับ ครับ ครับเงียบเงียบเงียบก่อนครับ ครับ อ๋อครับ ครับขอบคุณครับสำหรับแฟนคลับทุกๆคน และนี่ก็เป็นซิงเกิลที่เจ็ดแล้วของพวกเราวงจุฑาเทพแบนด์ มีเราสองคนครับกับผมชายพัฒน์และมือกีตาร์ชายชัย ครับสำหรับซิงเกิลนี้หลังจากที่พวกเราห่างหายไปนานในช่วงเวลาที่ปิดเทอม พวกเราแต่ละคนก็ต่างมีหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไป ครับ สำหรับซิงเกิลนี้พวกเราก็ตั้งใจกันทำจริงๆนะครับเป็นเพลงที่ต้องบอกว่า กำลังทันสมัยอยู่ และต้องใช้นักร้องถึงสองคนในการร้องซึ่งไม่ใช่ผู้ชายอย่างเดียวครับต้องใช้ผู้หญิงด้วย ครับแต่วงของเราไม่ได้มีนักร้องผู้หญิงครับลองติดตามดูครับว่าซิงเกิลนี้ วงของพวกเราจะมีเซอร์ไพรส์อย่างไรบ้าง ครับ และ สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับวงเราครับ บทกลอนครับ ครับมือกีตาร์พร้อมครับ คนบ้ามาเขียนกลอน คนปัญญาอ่อนมานั่งอ่าน คนจิตฟุ้งซ่านมารำพึง คนคิดถึงเธออยู่นี่ไง คิดถึงเธอทำอะไรก็เห็นหน้า มองท้องฟ้าเป็นหน้าเธอไม่จางหาย มองดูรถเป็นหน้าเธอไม่เว้นวาย มองดูควายกลางท้องนาเป็นหน้าเธอ ครับ ครับและสำหรับซิงเกิลนี้จะเป็นเพลงอะไรก็ขอเชิญเพื่อนๆทุกคนรับชมรับฟังได้เลยครับพวกเราตั้งใจทำกันจริงๆครับ ครับเชิญรับชมรับฟังครับ ครับครับครับขอบคุณเสียงตบมือครับ โรคภูมิแพ้กำเริบจนทนไม่ได้ หมอก็คอยหนีจากกรุงเทพไปที่เลือกมาจังหวัดนี้ก็เห็นว่าอากาศดีกว่าที่ ใด แน่ใจนะว่ามาเพื่อรักษาตัว ผู้ชายจากกรุงเทพดูน่ากลัวทุกคนสาวๆในจังหวัดนี้ซื่อๆตามไม่ทันพี่หรอกนะ ไม่ได้มาเพื่อลวงใครใช่ไหม เมืองหลวงควันและฝุ่นมากมายพิสูจน์ดมเข้าไปร่างกายก็เป็นภูมิแพ้ ผู้หญิงที่กรุงเทพก็อันตรายเพราะพวกเธอหลายใจหัวใจพี่เองก็แพ้ ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้นฉันสุขใจเหลือเกินขอร้องเธออย่าเมินช่วยรักษาใจพี่จ๋าถ้าพูดจริงน้องก็คงรับได้ถ้าไม่ได้มาหลอกน้องก็เต็มใจจะรักกัน พี่ไม่ได้มาหลอกรักของเราจะคงอยู่แสนนาน ถ้าพี่หายจะทิ้งน้องไป ถึงพี่หายจะขออยู่ยาวให้ได้พี่รักในจังหวัดนี้รักษากายใจให้ดีทั้งสองทาง แล้วผู้หญิงที่กรุงเทพจะว่าไง เธอเหล่านั้นใจสู้น้องไม่ได้เขาสวยกันจังพี่จ๋าเขาสันด้วยความเรานะอย่าไปสนใจความงามจริงๆต้องออกจากข้างใน เมืองหลวงควันและฝุ่นมากมายพิสูจน์ดมเข้าไปร่างกายก็เป็นภูมิแพ้ ผู้หญิงที่กรุงเทพก็อันตรายเพราะพวกเธอหลายใจหัวใจพี่เองก็แพ้ ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้นฉันสุขใจเหลือเกินขอร้องเธออย่าเมินช่วยรักษาใจ พี่จ๋าถ้าพูดจริงน้องก็คงรับได้ถ้าไม่ได้มาหลอกน้องก็เต็มใจจะรักกัน พี่ไม่ได้มาหลอกรักของเราจะคงอยู่แสนนาน